วันนี้นะครับเรา มาเยี่ยมนะฮะมาเยี่ยมพี่น้องของเรานะฮะที่ได้สร้างห้องน้ำมานะอันนี้คือสิ่งที่เราสร้างสิ่งที่เขานะฮะสร้างเองนะฮะเป็นหลังคาที่ต่อ ยื่นออกมาต่อกับ ห้องน้ำห้องนี้คือห้องน้ำที่เราสร้างมา นี่คือเจ้าของ <laughs> นี่คือเจ้าของนี่เห็นแต่เท้าแล้วเลย Sihat dah. ช่วงนี้ยังไง Boleh kerja tak?
Boleh.
Boleh kerja dah. Kerja apa? Motong?
Motong oh.
Oh, itu boleh kerja lah.
Oh.
Oh, ก็ตอนช่วงนี้ก็กรีดยางนะฮะ วันนี้ก็เราก็ได้มาเยี่ยมเยียนนะฮะพี่น้องของเรานะฮะทุกคนก็สบายดีก็อัลฮัมดุลิลละห์ได้ แต่ว่านะฮะห้องน้ำเสร็จแล้วนะฮะแต่เขาเนี่ยคือยังรอการช่วยเหลือนะฮะการช่วยเหลือท่อน้ำนะฮะ เขาสัญญาว่าเขาบอกว่าจะทำเองแต่ว่าผ่านไป 5-6 เดือนเนี่ยเขาไม่ได้ทำนะไม่ได้ทำก็ว่า ยกห้องยกน้ำตักน้ำไปใช้งานได้ดีกว่านะฮะโอเคอันนี้ก็เรามาเยี่ยมพี่น้องของเรานะฮะ ก็อามีละที่
Yang kita di
ฮะ
pandai. <laughs>
โอเคครับเดี๋ยวก็จบแค่นี้นะฮะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์